โอเคครับวันนี้เป็น GPX DemonGN 150 นะครับผมคันนี้นะครับผมเป็น New GN นะครับ New GN นะครับผมคันนี้ปี 19 ครับจด 18ธันวา19 นะครับ เกือบ 20 อยู่แล้วนะครับผมวิ่งมา 6,000 กว่าโลนะครับผมเนี่ยนะครับไมล์แท้นะครับ 6,000 กว่าโล คือเกือบปี 20 อยู่แล้วครับ 18ธันวา19 เนี่ยนะครับ ดอกยางนะครับผม โอเค คันนี้เป็น New GN นะครับผมสีเทาเทาดำนะครับผม ก็จะเป็นล้อแม็กสีแดงนะครับนี่เทาดำสวยเลยนะครับคันนี้นะครับ สภาพก็ถือว่าสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ เป็น New GN นะครับ New GN เนี่ยจะมี 6 เกียร์นะครับผม แล้วก็ไฟหน้าจะเป็น Full LED นะครับ โอเคครับ ไปดูสภาพเลยครับผม คันนี้ถือว่าสวยนะครับ สวยเลยนะครับผม มีเพียงรอยใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถมือสองเนาะนะครับ ส่วนพวกเนี่ยสภาพเนี่ยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับคันนี้สบายนะครับผมดูโครงดูเครื่องครับ ไม่เคยขยับครับสมบูรณ์ครับเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับผมเดิมๆเลยนะครับแม็กน่าจะเป็นสีแดงนะครับผมเป็นโช้คหัวกลับมานะครับผมแล้วก็ดิสเบรกหน้านะครับเนี่ยแต้มเติมยังอยู่เลยนะครับ ถือว่าเดิมๆครับท่านี้สภาพนะครับ ไฟหน้าเป็น Full LED ครับผม Daytime Running Light จะอยู่เป็นตรงนี้นะครับเนี่ยขีดนี้นะครับผม ไล่ดูกันไปเลยครับไล่ดูกันไปเลยนะครับล้อเธอยังดำอยู่เลยนะครับคันนี้นะครับผมสภาพเครื่องนะครับข้างนี้ดูน็อตได้เลยครับ ไม่ขยับนะครับ ไม่เคยไปยุ่งกับมันเลยนะครับผมเนี่ยกระจกครบนะครับอันนี้เดิมอุปกรณ์ครบนะครับผมเนี่ยสติกเกอร์ก็จะเป็นรอยใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนใดทั้งสิ้นนะครับผมครบครับบางคนครบหมดเลยนะครับบอกครับชุดทรงชุดสีนะครับ ดูด้านบนนะครับเดิมๆเลยสภาพรถนะครับผม <coughs> New GN จะมี 6 เกียร์นะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ ส่วน GN ตัวเก่าจะมีแค่ 5 สปีด เท่านั้นเองนะครับผม โอเคครับ สภาพก็ประมาณนี้เนาะโอเคไปดูหน้าไมล์ครับ หน้าไมล์ครับจะอยู่ที่6,800 กว่าโลนะครับ 6,891 นะครับผมไฟท้ายนะครับ ไปดูDaytime Running Light ครับ อย่างที่ผมบอกนะ มันจะเป็นตรงนี้นะครับผม แล้วไฟหน้าจะเป็น Full LED เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปสตาร์ทเครื่องกันเลยครับ นิ่มๆครับ นิ่มๆเครื่องเดิมๆนะครับ เสียงเดิมๆเลยนะของ GN นะครับ GN ผมก็มาขายหลายคันแล้วนะลองไปฟังได้เลยครับเสียงจะเหมือนกันเลย <laughs> เดิมหมดนะครับเดิมหมดนะครับผม เช็ค test ไฟหน้าครับ นะครับติดหมดนะครับ Full LED นะครับ diff ก็ติดนะครับ ไฟท้ายครับ test ขี่มาแล้วขี่ดีครับผม6เกียร์6 speed นะครับ ตัวเก่าจะมี5 speed นะครับตัวนี้6 speed แล้วนะครับ รอบเริ่มมาเต็ม โอเค สมบูรณ์เลยครับคันนี้สมบูรณ์เลยนะครับผมกระจกครบ นะครับคันนี้ โอเคคันนี้สีดำนะครับเทาดำนะครับราคานี้ก็ถือว่าไม่แรงแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ New GN ด้วย นะครับผมปลายปี19สุดๆครับ18ธันวา19ครับก็คือเกือบ20แล้วครับตอนนี้นะครับ 6,800 โลไมล์แท้นะครับผมเดิมๆเลย นะครับไม่มีรถไม่มีชนใดทั้งสิ้นนะครับคันนี้ สวยมากเครื่องสมบูรณ์นะครับ โอเคครับสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ สำหรับ GPX DemonGN นะครับ150ครับ